สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วหัวเถิกคนล่าเห็ด ยู เค ล่ะจ้า มื้อนี้ยายแอ๋วกะพาพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บเห็ดขอนสนนำ้ผึ้งเด้อจ้าพี่น้องหลังจากที่ยายแอ๋วเอาเพิ่นไปซิมแล้วยายแอ๋วก็ติดใจจ้าพี่น้องจ้า เพิ่นก็แซ่บอีหลีท้องก็บ่อืดดอกจ้าเพราะว่ากินแต่ดอกเพิ่น <laughs> บัดทีนี้ยายแอ๋วก็สิมาเลือกเอาแต่ว่ากลุ่มนี้ยายแอ๋วสิบ่เอาดอกจ้าเพิ่นใหญ่ยายแอ๋วสิเลือกเอาดอกน้อยๆเด้อจ้า เต็มป่าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยหลายโพด ยายแอ๋วสิมุดเข้าไปเอาตุ่มๆอยู่ในหันจ้าอยู่ในป่าน้ำนะ ยายแอ๋วก็สิตัดเอาแต่ดอกคือเก่าล่ะค่ะสิเฮ็ดวิธีนี้ล่ะ อ๋อสิเลือกเอาดอกงามๆเอาค่ะเพราะว่าเพิ่นหลาย เต็มป่าอยู่ค่ะพี่น้อง จะเบิ่งดู เด็ดเอาโลดได้บ่น้อนี่เนาะพี่น้องสำหรับกลุ่มนั้นยายแอ๋วสิได้ ลกเพิ่นขึ้นมาก่อนหื้อใดบุนั่นเพราะว่าเพิ่นอยู่ในป่าหนามโพดจ้ะยายแอ๋วไปนั่งบ่ได้นั่งตัดบ่ได้กา เป็นจั่งซี้ล่ะจ้ะยายแอ๋วหัวเถิกก็ได้ คันได้ลองแล้วติดใจก็ เป็นแนวนี้ล่ะค่ะ <laughs> แซ่บแหน่ เพิ่นมาย่างหมาพี่น้อง โอ๊ยฝนตกตาย เอ้ยยายแอ๋วสิลองเด็ดเอาก่อนนะพี่น้อง สิเด็ดเอาเด็ดได้อยู่พอดีพี่น้องนี่นี่บ่ได้อะบ่หาแต่ตัดยากเลย นี่ เด็ดง่ายเด็ดง่ายสิบื้ออยู่ตั้งโดนเนาะแม่ยายแอ๋วนี่ก็ได้ เด็ดเอาก็ได้นี่หว่า <laughs> เด็ดเอาแต่ดอก ข่อยแฮ่งบ่แม่นคนถนัดซ้ายเนาะพี่น้องเอ้ย ข่อยถนัดขวาแล้วข่อยอั่น จับตะไคร้มือซ้ายข่อยก็ตัดบ่คัก ข่อยถนัดจับกล้องมือขวาจ้ะพี่น้อง พี่น้องนั่นน่ะหม้องหนามๆน่ะสิเอาเพิ่น นี่จ้ะเพิ่นตูมเอาดอกตูมๆนี่ล่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวค่อยเก็บเอา เพิ่นมีให้เลือกหลาย เลือกได้ค่ะ โอ๊ย ดึงมันขึ้นมาอีกแล้วเอ้า บ่เป็นหยัง เพิ่นน่ะพี่น้อง มาเด็ดกันต่อเลยค่ะยายแอ๋วก็สิเด็ดเอาตั้งแต่ดอกเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ โอ๊ยแม่นเบิดเด้อพี่น้องเนี่ยแม่นเบิดไปทางนั้นน่ะแม่นเบิดเต็มเบิดจ้ะ อันคางาหนามงาไม้พี่น้อง เอากล้องเข้าไปใกล้ๆบ่ได้ เพิ่นพลอยอยู่บ่ได้อะพี่น้องเพิ่นกรอบอยู่ เด็ดง่ายๆเองบ่ได้อะ ข่อยละว่ามันสิเด็ดยาก มีแต่เตรียมตะไคร้ไว้ถ้าตัดเพิ่นพะนะ เป็นซี่ละจ้าแม่ยายแอ๋วหัวเถิกก็ได้ เราก็เว้าหลายๆเรามักเว้า <laughs> โอ้ยเสียงเครื่องบินมาเสือนอยู่เทิงหัวข่อยอีกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เสียงแฮงแท้น้อ ฟังเสียงเครื่องบินไปก่อนเด้อค่ะ เอาเห็ดอิหยังนะ บ่รู้จัก โอ้ โอ้ยสปอร์ออกแล้วอ๋อบ่เอา โอ้ยสปอร์จากดอกใหญ่ไปใดอะลืมไป พี่น้องระเบิ่งระเบิ่งระเบิ่งดอกใหญ่ๆเพิ่นใหญ่ว่าจ้ะ เบิ่ง ใหญ่กว่ามือมันใหญ่เอาอีกเพิ่นน่ะพี่น้องหลายเพิ่นหลายว่า อยู่ในอุ้มน้ำนะจ้ะหลายคัก กัวนี่แห่งแต่งามจ้ะพี่น้องอ่อนๆอยู่จ้ะนี่ เด็ดเอาเด็ดเอาเลยยายแอ๋วอะ เอ้า เด็ดเอาแต่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ ท้องจังสิบ่อืด สำหรับคน มีปัญหาเรื่องท้องเรื่องไส้เนี่ย โอ้ย อันนี้เฒ่าแล้วไปเนาะเนี่ยเนาะเอาได้บ่สิเบิ่ง อุ้ยเอาได้อยู่พี่น้องพุ่นน่ะดอกใหญ่ก็สร้าง งามแหมเอาโลดเลาะ เอา ว่าแต่สิบ่เอาดอกใหญ่ไปเด้เพิ่นงามอดบ่ได้อะแม่เดียวอะ เห็นเพิ่นงามแล้วก็อดบ่ได้คือเก่าตะบะแตกคือเก่า กิเลสหนาคักค่ะ กิเลสหนา พลาหน่อยคือข่อยมาสิอดเก็บได้เนาะค่ะเอ้ยเฮ็ดเอ้ยเฮ็ด แม่เอวพี่บ้า <laughs> หัวเถิกพี่บ้าก็เป็นจั่งซี้ละเด้อค่ะ ตามประสาแม่เอวนี่แหละ พูนนะพี่น้องเอ้ยงามค่ะ เบิ่งนะจ้ะพี่น้อง เพิ่นเกิดจนว่าเฒ่าแล้วก็แนวยายแอ๋วบ่เคย เก็บเพิ่นจักเที่ยเนาะจ้ะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นรสชาติแบบใด <laughs> บัดได้ซิมแล้วก็ติดใจซั่นดอกค่ะค่ะพี่น้องเอ้ย แม่แอ๋วก็ได้ อ่า อืมจะว่าเฒ่าเบิดแล้ว เก็บตัวอีกแล้วจ้ะพี่น้อง เอาไปเอามายายแอ๋วก็เอาทั้งดอกใหญ่บัดเนี่ย อดบ่ได้แหมจ้ะ อยากให้มันเต็มกระตา <laughs> กินเบิดคือเก่าล่ะพี่น้องบ่ต้องห่วงเด้อจ้ะยายแอ๋วบ่ถิ่มของดอก อยากให้มันเต็มกระตาก็เลยได้เก็บเอาดอกใหญ่นำบ่ติ ยายแอ๋วเอ้ย เจ้าก็ได้เนาะก็จะแม่น เว้าซื่อเว้าตรงคัก พี่น้อง ยายแอ๋วสิเอาเพิ่นไปอั่นลวกนะพี่น้อง ลวกแล้วก็กินกับแจ่วตำแจ่ว ตำแจ่วบักพริกดิบบักพริกหนุ่มนะจ๊ะพี่น้องกินกับแซ่บเด้อค่ะหอมค่ะ ว่าสิบ่เอาดอกใหญ่ก็อดบ่ได้มันบ่เต็มกระตาบัดติยายแอ๋วแล้วว่าพี่น้อง ดีแต่ยายแอ๋วว่าเต็มป่า เพิ่นเต็มเฉพาะล็อกนี่พี่น้องยายแอ๋วย่างเบิ่งแล้ว ก็ว่าแต่แม่นเต็มไปหมดมันบ่แม่นมีเฉพาะล็อกนี่ล็อกเดียวเต็มเด้อจ้ะ เอา โอ้ยแตกหัก เด็ดง่ายกระโดด สิบื้อ สิบื้ออยู่ตั้งด่วนไม่เหี่ยวแม่ พี่น้องเอ้ย ฝั่งนี้พี่น้อง แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งทั้งนี้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยถ้ามันยายแอ๋วฮู้ว่าเพิ่นเสียบเก็บเพิ่นแต่โดนแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเพิ่นเสียบเนาะค่ะ อีหยังก็สร้าง อย่าให้ยายแอ๋วได้ลองเด้อพี่น้องเอ้ยลองแล้วมันติดใจ <laughs> เสียงบินมาบินเทิงหัวแม่ยายแอ๋วอีกแล้วมาเสิร์ชอยู่เทิงหัวแม่ยายแอ๋วอีกแล้ว โอ้โทษทีลืมเบิ่งกล้องค่ะพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะเฒ่าแล้วก็เฒ่าเลยค่ะ เฒ่าแล้วก็เฒ่าเลยแม่ยายแอ๋วหัวเถิก เว้าดุเว้าหลายพร้อมเด้อค่ะ ข้อยก็เว้ากับป่ากับเห็ดนี่แหล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ในป่าก็ได้ อยู่บ้านข้อยก็เว้ากับแมวลูกแมวข้อยค่ะ กับผัวข้อยบ่ค่อยสิเว้าดอกค่ะขี้คร้าน <laughs> ว่าซื่อๆดอกค่ะเอามาดอกใหญ่ดอกใหญ่ๆจั่งซี้สิแซ่บบ่เนี่ยพี่น้องข้อยสิลองเก็บไปกันนะว้าแล้วเบิ่งข้อยเฮ็ดเพิ่นแตก เฮ็ดเพิ่นแตกเราก็ต้องเอาเพิ่น ลองเบิ่งก่อน ลองเก็บดอกใหญ่จักสองดอกเบิ่งค่ะ นอกนั้นก็ดอกกลางลงไปค่ะพี่น้อง แล้วก็ดอกน้อยดอกตูมก็ว่าไป อย่าให้ไผตั๋วได้สนมยายแอ๋วอะ เพิ่นซามาว่าแซ่บยายแอ๋วก็ลองแล้วก็ติดใจเลยล่ะค่ะ อืม เอา เขาจะเอาแต่ดอกนะคะ ดอกน้อยดอกใหญ่ยายแอ๋วก็สิเก็บเอาเบิดละพี่น้องเอ้ยบาดทีนี้ โทษทีจ้ะ ยกโทรศัพท์ ลืม ลืมข่าว อืม นี่จังแม่นดอกน้อยดอกอ่อนดีเนาะค่ะ พุ่นน่ะโอ๊ยอ่อนอีหลีหักเกาะบัดนี้ เอา โอ๊ยตาย น้อยคักแท้ล่ะอันนี้ก็ได้ กะสร้างออกคือเก่า ดอกส่ำนี้พอดีเนาะพี่น้องเนาะ เอา มือก็ตำโทรศัพท์ คือบ่ทันได้เฒ่ามาสปอออกเร็วแท้ค่ะ หมู่นี้เพิ่นแฮ่งแต่งามพี่น้อง แต่ยายแอ๋วก็สิเลือกเอาแต่ดอกเพิ่นคือเก่าล่ะค่ะ เอาหัวหลุด หมวกหลุด เอาแต่หมวกเพิ่น ดอกเพิ่น หมวกเพิ่นนี่ค่ะ พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเห็ดขอนสนนำ้ผึ้งของแม่ยายแอ๋วหัวเถิกเด้อจ้า ที่แรกข่อยว่าสิเลือกเอาแต่ดอกน้อยๆอ่อนๆว่าซั่นบัดนี้มันสิบ่เต็มกะต่าให้ข่อยข่อยอยากได้เพิ่นเต็มกะต่า <laughs> ข่อยก็เลยเอาดอกใหญ่เพิ่นนำข่อยก็ได้เต็มกะต่าอีหลีเด้อล่ะเนี่ยจ้าพี่น้องจ้าพายเซกแล้วค่ะ บัดนี้ยายแอ๋วก็สิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้ซะก่อนเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้อง ขอให้พากันมีสุขภาพดีแข็งแรงโชคดีสุผู้สุคนตลอดไปจ้า เมียบ้านกันเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ